ต่อด้วย รู้ยังผมทำอะไรเนี่ย ผมยังไม่รู้นะ ผมทำไปเรื่อยก่อน จะมีอะไรอะไรก็ใส่ อันนี้เป็นหอยนะครับ <coughs> หอยแมลงภู่นะครับ ไม่ใช่หอยแมลงเมียนะ เมียไม่เกี่ยวนะ หอยนี่จะสุกเร็วกว่าหมู โอเคไหม อันนี้ต่อไปจะเป็นนี่หน่อไม้ส้ม บ้านผมเรียกหน่อไม้ดอง อันนี้แนะนำนะครับว่า หน่อไม้ดองต้องชิมก่อนนะ เพราะบางอันนี้จะเรียกว่าอะไร เค็ม ใส่เข้าไปนี่แบบ โอ้โห เค็มตอนไหนวะ อย่างเงี้ย ต้องชิมดูก่อน เพราะว่าบางยี่ห้อเค็ม บาง ไม่ใช่ยี่ห้อหรอก บางเจ้า บางเจ้าหมายถึงคนทำนะ จะก็ลองชิมดูก่อนว่ามันเค็มแค่ไหน เริ่มแล้ว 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 กินแล้ว มันจะมีน้ำจากหอยออกมานะครับ น้ำจากหอยออกมา นี่ กินเลย กินซะ พอทิ้งไว้สักพักปุ๊บ รู้ว่าหอยสุกนะ อันนี้อะไรครับ คนไทยชอบกินมาก ใบกะเพรา เป็นอะไร เป็นใบที่คนกินเยอะที่สุดนะ ใบกะเพราเนี่ย ผัดกะเพรา ผัดหมูไก่ หมูกรอบ หมูเกิบ โอ้โห แดกกันผัดกะเพราเนี่ย ผมก็ใส่ทั้งสองอย่างนะครับ สมุนไพรวันนี้ก็คือใบกะเพรานะครับ กับหน่อไม้นี่สมุนไพรนะ ส่วนหอยนี่จะเป็นภัยนิดนึงนะครับ ต้องดูดีๆ กินมากอาจตายได้